สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นำเสนอเมนูลูกรักนะคะ ผัดถั่วลันเตากับเห็ดนะคะ อันนี้ก็คือเราเริ่มผัดนะคะ ลูกสาวไม่กินกระเทียมนะคะ แต่เราก็พยายามหั่นให้เล็กซอยให้เล็กที่สุดนะคะ มาผัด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 อย่างนี้นะคะ อันนี้เราผัดไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ถั่วลันเตาของเราลงไปนะคะ ก็ผัดผัดเลยค่ะ อันนี้ลูกสาวเขาเพิ่งกินครั้งแรกค่ะแบบนี้นะคะ เขาเห็นแล้วเขาอยากกินก็เลยซื้อมา ให้แม่ทำให้หน่อยค่ะ อันนี้ใส่เห็ดเนาะ จริงๆจะใส่แครอทด้วย แต่ลืมซื้อมานะคะ ที่บ้านที่สต็อกไว้หมดตู้เย็นแล้วค่ะ แบบนี้ก็น่ากินนะคะ อันนี้เราไม่ต้องเติมน้ำเติมอะไรเลยนะคะ น้ำเห็ดเขาออกมาเนาะ ปรุงรส อันนี้ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ เล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนลงไปนะคะ กลิ่นเริ่มหอมออกมาแล้วนะคะ ไปค่ะ กินข้าวกันดีกว่านะคะ